หนทางสู่ Grandmaster อี พี สาม ก็มาแล้วแกแก วันนี้ฉันจะเล่น soraka เวอร์อะไรเวอร์ฉันจะหิวไว้ฉ่ำใจฉ่ำจิตฉ่ำอะไรฉ่ำมงเวอร์ เดี๋ยวไปรอดูกันเลยว่า patch นี้ soraka ยังไหวอยู่ไหมแก มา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 วันนี้ฉันไม่ได้มาคนเดียวนะฉันมากับแก๊งเพื่อนสาวของเพื่อนสาวชิชามาดามจีเซลเวอร์ <laughs> ไปเลยแกอุ้ยออกของก่อนออกของก่อน ฉันว่าฉันจะออกออของสาวดีนะ Ancient Coin ไม่อยากออก Relic Shield แก
Every step, a new journey.
Feeling Feeling ตาม Feeling ไปแต่ละเกมแต่ละเกมเนาะ ฉันเดินถูกเลยมันถูกแล้วถูกแล้ว งงเล่นแค่แกบางทีเพื่อนไปแล้วฉัน วาดก่อนแกเดินนำวาดก่อน
For peace of mind,
เพื่อนแอบเวอร์ <coughs> ยังไง
I will not see the
อีพวกยอเดลน่านโดนไปโซไปหนึ่ง โซไปหนึ่งทิศนา
They will
แกเกมนี้รีบจบได้จะเป็นดีนะเพราะว่าถ้าทิศนา late game นี้อาจจะ อาจจะ คือหยุดไม่อยู่
To heal and protect.
ทิศนามันชอบแบบไหล ไหลเรือไฟแก อีดอกยิงเร็วมากช่วง late game อะ เวก้าอะไรเอ่ยทำไมเอาเวก้ามาซับล่ะคนนี้งงเหมือนกันเนาะ ก็อยู่ไปเลยค่ะในป้อมไปเลยค่ะ
Gracefully.
<laughs> เราก็มั่นหน้ากดเลนเขาไปก่อนเนาะป่าเขายังไม่มาตอนนี้โอกาสของเราช่วงต้นเกม กดให้สุด เออมัน up skill นี้ก่อนเลยแกรู้ดี
This is my path. I heed their call.
เคลียร์ creep ก่อนค่ะ เราไม่ต้องไปหาแย่ง creep เนาะ อันนี้คือไม่ได้บอกคนไหนนะบอกตัวเองนี่แหละค่ะชอบหาแย่ง creep อีดอกเราเนี่ยว้ายมาแล้วยังไงนี่เถอะนานโซกกูเลยจ้ะ ปุ้ง หนูไม่มีดันเมกก็ไม่ต้องเข้าค่ะ ดันทุลัง ตอดเลยนี่ มามาเร็วชิวายวายชิชา ชิชายังไงดี
I lend
เพื่อนสาว
my
ช่วยด้วย เออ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 วาดก่อน ตีวาดมันลดแล้ววาดสองอันคู่ไปเลยเปลืองเวอร์ เออเออดักมันดิดักมันดิ
This is my
<laughs> แอบตีคลิปทำไมเอ่ย เอออุ้ยกระโดดอีก
Follow the call.
ซิสนารู้งาน
I lend my aid.
มา ชิชาเริ่มอุ้ยมันไปหมดแล้วค่ะ อุ้ยเดี๋ยวดันป้อมมาเลยแก มันจะกลับมาก่อนไหมเนี่ย
Gracefully.
ตอนนี้ damage มันเบาอะเนาะตี creep เลยไม่ค่อยตายเลย ตี creep นอน นอน
For my survival.
มาแล้ว มาเติมแล้วเร็วมาก
To heal and protect.
ระวังระวังระวัง กลับใช่ไหม มันนาฉันยังเหลือเยอะอยู่เลยแกฉันไม่กลับแล้วกันระหว่างเนี้ยฉันยังอยู่นะ
What must be done?
เดี๋ยวรอแบบรอได้บูทก่อนแล้วค่อยกลับทีเดียวก็ได้ ขี้เกียจกลับหลายรอบเสียเวลา
Never waste a breath.
เออเนี่ยได้แล้ว เดี๋ยวหาจังหวะกลับเลย กลัวป่ามันมาว่ะ
For peace of mind.
แล้วกำลังขึ้นมานะแกเดี๋ยวขอล่อตีนก่อนล่อก่อนล่อก่อนหลอกหลอกล่อก่อนแกล่ออ้า เวก้า oh my god oh my god ฉันจะตายไหมเนี่ย เออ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 ลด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  ลักลด ลักสับมาก ดีที่เราไปล่อตีนเมื่อกี้ให้มันหลวมตัวเนาะ <laughs> เคมเครดิตเวอร์กูงง โอ้โอ้โอ้ยกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว โอ้ยอันนี้ไม่รอดค่ะแก ฉันไม่รอดค่ะแก ฉันไม่ออกบูทแล้วมานานนะออกลูเซนิตี้ ลูเซนิตี้
To heal and
เออเพราะเราไม่ได้เน้นเวทเน้นเราเน้นซับเนาะตอนนี้ แกมาแต่เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ ลักลดเกิน อีทิสนาเข้าป้อมแล้วอีนี่มันลายมาก ไปไปรีบวิ่งค่ะ วิสฟอร์จูนวิสฟอร์จูนวิ่งเร็วอยู่นะ
Gracefully.
ไปฟอร์จูนไล่มันไป วิ่งอุ้ยฟอร์จูนเลือดลดเวอร์ อิสนามันเริ่มแล้วนะแก
By the power of the stars.
มันเริ่มแล้ว ต้องสกัดดาวยั่วก่อนแกตอนเนี้ย ต้องสกัดดาวยั่วของอิทิสนาก่อนไม่งั้นมันจะ เกิดเกิน
Never waste a breath.
ถ้ามันเกิดเราแย่แน่เลยทิสนาว้ายวัดตีไม่ทัน เซ็ง
The Enchanted Ensemble and Ocean Dragon have spawned.
ยังไงดี ยังไงดีคะ เพื่อนเอาอะไรอ๋อชิชาไปเอา
This is my path. What must be
ไปเอาเซมโบก่อน น่าจะปล่อยไอ้นี่แล้วนะน่าจะปล่อยเออ ปล่อยมังกร อืมโอเค
For peace of mind.
Your team has slain the Enchanted Ensemble.
โอเคถือว่าแลกกันแก ต้องเลือกอย่างเงี้ย ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะ คิดว่าถ้ามังกรตัวแรกเป็นมังกรไฟอาจจะมาเอามังกรแทนแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ไง
The Enchanted Ensemble has been summoned in the mid lane.
ปังสับไปเลย โอ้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  สกมันเข้าป้อมเกินแกแทงเวอร์ โอเคเดี๋ยวกลับไปหา เอ ดี ซี ก่อนเนาะเราทิ้ง เอ ดี ซี มานานแล้ว
This is my path.
ไปตี ป้อมก่อนค่ะ
I heed no call.
มากันแล้วมากันแล้วแกเอาไง อีเบกมันใช้ skill skill สามไล่
Never waste a breath.
ไล่เราอะ โดนไม่ได้เลยนะแกช่วงกลางๆเกมโดนคือตายโดนเท่ากับตายฉะนั้นเดินให้ดี อย่าแหลม
Got some business to take care of.
ปัง รักปะอูรัก double kill ไปเลยสับมาก รักคือที่สุด
To heal
แกเราอยากได้ป้อมอ่ะ
Sending in serenity.
เฮ้ยมันอยู่ในพุ่มมันอะ ไม่น่าอยู่แหละ ตีตี ขอในอยเหอะขอป้อมเหอะอย่าเพิ่งมา เออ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 ฝั่งนี้นี่
For peace of mind.
skill ชาร์จ อย่างน้อยได้ฮิวมานิดนึง ยังไง อยากได้ป้อมว่ะ
Never waste a breath.
เราเสียป้อมไปแล้วว่าดีหน่อยอ่ะ คนรักมาแล้วรักมาแล้ว เมื่อกี้ต้องไปดูข้างล่างก่อนนะเผื่อเพื่อนเราจะตายไงจะได้ใช้อันติถูกแกบางทีเราต้องส่อง คือเป็น soraka มันต้องส่องแมปเยอะๆอะ คอยพะวงหน้าพะวงหลังไง บางทีอยู่ไฟนี้ต้องไปพะวงไฟอื่นกลัวเพื่อนตายแก พอเพื่อนตายก็เพื่อนบางทีเพื่อนด่าเราไม่ชอบใช้อันติไง เออ นี่แหละ หน้าที่ของ soraka เนาะ
Violence cannot go unanswered.
หลบคนนะจ้าเลือดจะหมดปัง ถือว่าได้สองป้อมปังอยู่นะคะคุณน้าโอ้ยป้อมล่างก็แตกแล้วแล้วได้สามป้อมเลยสับๆมามามา
M I A.
เราไปเอาของก่อนแกชิ้นนี้สำคัญ มันไฟกันอยู่นะเราออกไปเอาไม่ได้ปังปังปังชิชาปังมาก เอาป้อมก่อนแกกลับบ้านกันดีกว่า Harmonic Echo เท่านั้นแล้วก็ Dream Maker ต่อ เลย
This is my path.
นี่ล่ะตอนนี้แหละเริ่มแล้วของเรา
Be at peace.
ความฮิลระดับพรีเมียม ว้าว หลังจากนี้เราหยุดเดินอุ้ยโดนแย่งมานาไม่เป็นไรให้รักเนาะ หลังจากนี้เราหยุดเดินไม่ได้เลยนะแกเพราะว่า Harmonic Echo ต้องการการ
For peace of mind.
เดินนะคะ เดินในครบร้อยเก้านะคะแล้วก็ฮิวมันจะฮิวแรงแบบ
By the power of
แรงแบบหยุดไม่อยู่เลยอะ ฉะนั้นต้องเดิน เน้นเดินเน้นไล่แกโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนแล้ว เดินก่อนแกเดินให้ครบร้อย ฉันต้องเดินให้ครบร้อยเก้า
Never
เพื่อพวกเธอ อุ้ย หนีเป็นทางตรงก็จะโดนอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องสืบ
On my way.
อุ้ยมังกรไฟแกมังกรไฟยังไง ว้าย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 
I lend my aid.
อีป๊อปเปอร์อีป๊อปเปอร์อีดอก เออเออโดนโดนเดี๋ยวฉันล็อกอีกล็อกสองเด้งมาเลยค่ะ มันไม่ตายว่ะแก โอ้โอ้โอ้ขอติขอติ สับ สับ ไม่มีใครตาย ทีมฉันต้องไม่มีใครตาย พี่ชายโฟกัสมังกรลด ฆ่าไม่ได้แต่ขอได้มังกรนะแกแกจะถอยถอยถอยดีกว่าถอยดีกว่าจะเอาจริงเหรอ พี่ชายไปตลบหลังแล้วแก รอด จริงๆได้อีกไหมอ่ะ สับสับสับ ที่สุดที่สุด นี่แหละแกลดมากรักคือที่สุด รักคือตัวแม่
For peace of mind.
ยังไงต่อเหรอ ฉันกลัวฉันตายว่ะแก มันจะเกิดแล้วนั่นน่ะทิ้งกาเลนดีไหมวะแก กาเลนไปกาเลนใจเย็นๆ เออเอาป้อมก่อนเนี่ยเอาป้อมก่อนมันเติมแล้วเนี่ยป่ามาแล้วป่ามาแล้วแกว้าฉันฉันฉันหนีไปทางไหนดี มันมาแล้วฉันไม่น่ารอดแล้วแกเนี่ย กาเลนไม่ยอมกลับอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> กาเลนบอกโทษทีโทษทีไม่เป็นไรจ้ากาเลนให้อภัยกันได้ อุ้ยนัวนัวนัวอันติก่อนเลยค่ะ กูเพื่อนตายค่ะแก เห็นนัวกันอยู่กูอันติก่อนเลยค่ะ เมื่อกี้เลือดเพื่อนยังไม่ลดเลยนะติทำไมวะเนี่ยเสลอมากไม่เป็นไรแก
I heed your call.
สามสิบห้าวิได้อยู่เดี๋ยวไฟน่าจะไปน่าจะพอดีเวลาแหละเดี๋ยวเรา อันติน่าจะ คูลดาวน์หมดพอดีเนาะ
For peace of mind.
เรียก ว่า ปลอบใจตัวเองแก ยังไงบารอนไหมล่ะ คุณนาบารอนไหมเพื่อน หรือยังไง เพื่อนไปไหนกันเนี่ย กระจายไปก่อนเนาะใช้ชีวิตก่อนนะทุกคนตอนนี้ยังไม่ยังไม่รวมไฟกันทุกคนต่างใช้ชีวิตกันก่อนนั่นเอาละล่างเอาละ อีป๊อปเปอร์เอาเข้าอยู่แล้วยังไงแล้วมันเห็นนะสิมันเห็นฉันนะสิ ยังไงดีเนี่ย เดินอ้อมดีกว่า <laughs> เดินไปฝั่งนั้นกลัวตายแก เดินมารับการเล่นตรงนี้ก่อนดีกว่า
Never waste a breath.
ยังไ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 งกันไว้ก่อนแกดักก่อนดักก่อนไม่ให้มันเข้า เออลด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  เดี๋ยวฉันต้องอันติว้ายแกฉันไม่โอ้ยฉันลืมดูอ่ะทุกคนติดในนี้หมดเลยตัดเลือดแต่ไม่เป็นไรทุกคนยังไม่ตาย แกบางทีเราจะกดอันติต้องดูด้วยนะว่าสถานะมันหมดยังอ่ะ เมื่อกี้ฉันใจร้อนไปหน่อยแกขอโทษขอโทษเพื่อนๆ หิวไม่ฉ่ำเลย เออเออเออไปต่อไปต่อไหลเหลือไฟเลยการเล่นไหลเหลือไฟเลย ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะบาลอนก่อนเพื่อน บาลอนดีกว่า
Why
วานก่อนวาน
I
เข้าไปตีวานก่อนไง บาลอนเลย โซะ ได้แล้วล่ะแกตรงเนี้ย เป๊ะ มาเอาอะไรจ๊ะไม่ทันแล้วจ้าไม่ทันแล้วจ้าโอ้ยล็อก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 เออเออติดต่อติดต่ออุ้ยลอดการเล่นเก็บ เป็นการร่วมมือกันที่ดีมากนะคะเมื่อกี้
This is my path.
ปังมาก เพื่อนสาวเอาต่อเลยเหรอ อุ้ยขอเลยขอในเหอะทิสนา <laughs> ขอแย่งคิว เอ ดี ซี หน่อยเถอะ
Be at peace.
<laughs> แก เอ ดี ซี จะเกลียดฉันไหมเนี่ย
And protect.
มาอย่าป๊อปเปอร์มาอยู่คนเดียวแล้วไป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  ลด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  ฉันขอล็อกเออ ลดมากชิชาลดมาก วิฮิวฉ่ำเกินว่ะแกเราอะ ฮิวฉ่ำมาก เออพูดถึงเรื่องฮิวฉ่ำแกฉันอยากให้ skin Immortal Journey ของ soraka เข้าอะฉันรู้สึกว่า skin นั้นมันแบบฮิวแบบ มันฉ่ำกว่า skin อื่นอะที่มันบีมาแกใน พี ซี อะฉันชอบมากฉันหวังว่าเขาจะเอาเข้านะปีเนี้ย Immortal Journey แก มันทำให้ฉันรู้สึกว่าฮิวฉ่ำเกินอะเออเดี๋ยวฉันออก Ardent Censer ก่อนแก <laughs> เปลี่ยนเรื่องไวปะ Ardent Censer ค่ะมาแล้ว ตอนนี้คือซับสุดพลังแล้วนะ คือไม่มีอะไรหยุดยั้งอยู่แล้วถ้าทีมดีๆคือยังไงก็ชนะแก <laughs> มันเกิน แต่จริงมันค่อนข้าง strong นะแกถ้าเล่น soraka เราเล่น build sup อย่างเงี้ย มันหยุดไม่อยู่หรอกถ้า เอ ดี ซี เราเกิด หรือ ทีมเราแบบ
This is my path.
พอเล่นได้อะเนาะ มันจะแบบไม่มีใครตายเลยแก แต่รักเรารักเราเวอร์เกินผู้ skin พอเดินคู่กันสวยอยู่นะคะเป็นซิมสีม่วง เข้ากันเวอร์
Waste a breath.
อู้ทิชาค่าคิวสับเกิน ไปไปไปอู้แกถึงแม้จะติดสถานะ ตัดเลือดแต่ว่าเราก็ฮิวฉ่ำอยู่ดีค่ะ ไม่แคร์ จะตัดกี่ชิ้นก็ไม่มีดราม่าค่ะเพราะอะไรเพราะฉันใช้ Harmonic Echo เออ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 กูไม่รู้จะฮิวใครก่อนเลยเข้าสองทางเวอร์รักก่อนแล้วกัน ลอด ulti แบบฉ่ำเกิน ฮิวไม่มีหยุดยั้งฮิวแรงฮิวดีฮิวฉ่ำ ที่สุด เพื่อจะจบแล้วเนี่ยจบไหมวะเนี่ย ยังไม่ยังไม่น่าได้นะแกจบอ่ะโอ้โอ้โอ้ชิชาว้าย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 โอ้ยอีป้อมตีแรงไปป้าถามจริง งงค่ะ อุ้ย ตีสองทีตายเลยแกป้อม <laughs> หลังจากโดนป้อมส่งขึ้นสวรรค์มานะแก เริ่มกันใหม่เริ่มกันใหม่เมื่อกี้เรามั่นกันเกินแกบุกกันเวอร์ โดนป้อมฆ่ากันไปสามคน งงมาก <laughs> บาลอนต่อไหมแกว่าไงเพื่อน แต่เหมือนทิชาจะจะ ทิชาป่าสางของเราเหมือนจะไปเอาอีกแล้วเอาเอาลอด แอบแรงอยู่นะคะเนี่ยยังไง เออเออเอออีป๊อปเปอร์มาทำอะไรคะ ล็อกไปอีกหนึ่งโอ้โอ้โอ้ อู้ตีกูเก่ง แต่ก็ไม่รอดหรอกค่ะ ฉ่ำฉ่ำฉ่ำยากาเลนก็ฉ่ำ เอาเอลเดอร์ก่อนดีกว่าแกเอลเดอร์ก่อน เพื่อนร่วมเอลเดอร์หน่อยค่ะ เออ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  เออรักไปดักและรักไปดักรู้งานมากดีมาก ถ้ามาเดี๋ยวให้รักล็อกก่อน ฉ่ำ ที่สุดที่สุดที่สุด เล่น safe safe ก่อนแก เออเดี๋ยวเป็น ดันล่างใช่ไหมดันล่างใช่ไหม เอาเดี๋ยวเอาบาลอนด้วย เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ safe สุดชนะแน่ให้มันชัวร์ไปเลย สรุปแพ้ก็งงอยู่นะ ถ้าได้ขนาดเนี้ยแต่ก็มีนะคะแก <laughs> เออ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  ยังไงยังไงยังไง อุ้ย แฟดเวอร์ เดินเดินตามไม่ทันนะแกเนี่ย โดนผลักอีกแล้ว ที่สุด แกดูดิไม่มีใครเลื่อนรถเลย <laughs> นอกจากเราอะ จบเลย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  ยังไงซาเลมดูป้อม ที่สุด สับมาก เรียกได้ว่าทีมอมตะเพราะว่าอะไร เพราะฉันนี่ค่ะ ตัวแม่ healer โอเคแก แกชีวิตฉันตอนนี้ก็คือวนอยู่ Emerald นะ ไม่ขึ้นสักที Diamond เนี่ย แล้วหนทางสู่ Grandmaster ฉันจะต้องมีกี่ อี พี สงสัยจะถึงร้อยแก อี พี อ่ะ <laughs> โอ้ยเป็นกำลังใจให้ด้วยแก วันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่า soraka เนี่ยก็ยัง strong อยู่เหมือนเดิมนะใน patch นี้ แต่ว่ามันต้องพึ่งทีมด้วยแก ถ้าเล่นโซโล่อ่ะอาจบางทีอาจจะไม่ work ถ้าเล่นคนเดียวเนาะซับเลี้ยงอ่ะหนทางสู่ Grandmaster วันนี้พอแค่นี้ก่อนแก ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ <laughs>